มันเจ็บใจ
เฮ้ยเสร็จแล้วรูปนั้นอ่ะพรีวิวให้แล้วนะเว้ยลี่
พี่เอ็มงาม
เอ็มเอ็มดีมากเลยนะ
ที่เอ็นรีวิวมา
เอ็มดีเอ็มสวยแต่ลี่ดูไม่ได้
อุ้ยเอ็น
วันนั้นพี่เอ็มหล่อ
กูรู้แล้ว
เอ็มยังหล่อ เอ็มหล่ออ่ะแต่ลี่อะผมเต๋ออ่ะ
เติมไม่ว่าหรอกผมไม่น่าส้มขนาดนั้นด้วยจริงๆ
เฮ้ยรูปนั้นสวยพรีวิวให้แล้วอุตส่าห์ขโมย
ฮะ
ของ
ได้ยอมไม่เพชรยอมไม่พี่เลยจำได้
เชอรี่กูเกลียดอ่ะอุตส่าห์เอาเมมรูปคู่ไปดูไม่ถ่ายรูป
นี่ไม่เกลียดใครหรอกรีบนับแต้มเฉย
นี่เขาไม่ได้โกรธเลยนะก็แค่ก็แค่จำงานใช่ป่ะ
โอ้โหเชอรี่นี่นี่มากเลยนะดูดิ
มีแฟนแคมแล้ว
แฟนแคมอะแคมไหนลี่
แคมรี่
แคมไหน
เดี๋ยวพอน้ำออกมาปรากฏว่าแบตหมด
แคมรี่
แคมรี่ไม่เอา
เออ
ถ่ายเชอรี่แบตหมด
แคมรี่ไม่เอา
เนี่ยแล้วก็เยอะเนี่ยถ่ายจะเยอะเนี่ยเซลฟี่หายเนี่ย
เรา
พี่ไล่ลบแล้วพี่เอาไปไว้เก็บไว้ในไลน์แล้วก็ลบ
พี่คิดไปไหน
ออก
หนูใส่เมมไปตั้งนาน
นี่ต้องไปนั่งหาอีกว่าถ่ายครั้งแรกตอนไหนก็ไม่รู้
คิดถึงพี่พี่กิ๊บ
แต่ครั้งแรกมันหายไปอ่ะของเขาอ่ะ
บ้า
ไอตอนที่ตึกคริปโตอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายด้วยไม่เคยถ่ายรูปคู่กับน้องเลยอะ
ลง
นะเพิ่งมาถ่ายหลังๆนี่แหละ
เพราะว่าไลน์มันล่มหายไปก็เลยหายไปเลย
เชอรี่ถ้าจะหานานขนาดนั้นน่ะนะ
อู้อู้ตา
ได้เยอะ
อู้
โอ้ จิตใจอย่าพึ่งดิทำใจก่อน
ทำใจโอ้ยไม่ทันแล้ว
โอ้ยมีอะไรทำอีกเหรอ
เราว่าอันนี้ดีดีกว่าเมื่อกี้ไหมล่ะ
ไม่มีอะไรแย่ไปกว่า ให้เดี๋ยวให้ดูพี่เอ็มหล่อๆก่อนดูพี่เอ็มหล่อก่อน
พี่เอ็มหล่อๆแล้วเชอ
เจมส์ก็หลอก
ซูมเฉพาะเอมก่อน
รี่อ่ะ
อ่าดูหน้าพี่เอ็มก่อนดูหน้าพี่เอ็มก่อน อุ้ยปิดก่อนดูหน้าพี่เอ็มอุ้ยไม่ปิดเครื่องลูก
เป่ามันแบตหมด
เจ๊งเจ๊งแล้ว
นั่นไงเห็นแล้วแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องปิดหรอกปิดทำไมก่อนโง่อีกแล้วเนี่ยดูดิดูหน้าพี่เอ็มดิอุ้ย
ปิดทำไมก่อน
แล้วหันมาทางนั้นดิ
หน้าอีนี่
สวยมากเลยแก้มสวยงามมาก
บิวไงบิวบอกเอ็มเอ็มเซ็กซี่เซ็กซี่
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปอุ้ยดูหน้าพี่เอ็ม อุ้ยดูหน้าอีนี่
โอ้ยสวยจิกเลยอ่ะ ดูหน้าครั้งที่แล้วอ่ะ
เป็นเซลฟี่ที่เราไม่เคยได้ลงเลย
มันไม่ลงอ่ะทุกคนทุกคนเวลาเขาเซลฟี่กันศิลปินเขาจะเอามาอวดอ่ะ
เอ็มโคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป
ดูพี่เอ็มอุ้ยใจทำด้วยอะไร ดู
จะลบทิ้งก็เสียดายเพราะเอ็มคล้องคอด้วย
หนูส่งรูปพี่ไฟพี่ไฟเอาหน้าตัวเองมาแปะรูปหนู
อ๋อ แล้วใช้แล้วใช้เป็นดิสด้วยนะ
มีแต่คนอื่นเอ็ม
อ่าตัดภาพมา
อันนี้ลูกตาไม่มีเลย
ดูดิดูพี่คุณพ่อคุณ
ดูดิสวยจิกด้วย
แล้วพอใส่รูปคู่ปุ๊บ
นางฟ้ากับซาตานไง
ดูดูดูนี่พี่เขากัดแว่นนี่ ตัดภาพมา แต่พี่เอ็ม
ดูเขาดีใจมากแล้วแกยิ้มอย่างเดียวเลยยิ้มหน้าเดียวเลยด้วย
แล้วแต่แกว่า
ยิ้มภูมิใจเหลือเกิน เหนื่อยไหม ฮะเหนื่อยไหมกูเหนื่อยใจเนี่ย อย่าแย่งตัวเอง ขึ้นได้ยังคะขอนั่ง